ครับวันนี้เจอผมอีกคลิปหนึ่งครับวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสี่ครับมิถุนายนนะครับวันนี้ตื่นเช้านิดนึงครับเพราะว่าวันนี้จะมีส่งมอบ Everest Sport นะครับลูกค้าพี่หนิงครับเมื่อวานนี้เดินทางมาจากอุดรนะครับก็ใช้เวลาพอสมควรครับห้าร้อยถึงหกร้อยกิโล วันนี้ลูกค้ามีฤกษ์รับรถครับผมก็เลยคิดว่าวันนี้ลูกค้ามามาไกลเนี่ยตื่นเช้าเนี่ยต้องหิวแน่นอนเลยนะครับวันนี้ก็เลยตื่นเช้านิดนึงครับ เข้าเซเว่นครับ พอดีเซเว่นอยู่ปากซอยใกล้ๆกับ โชว์รูมนี่เองครับก็เลยว่าจะเข้าไปหาอะไรที่ให้ลูกค้าทานก่อนรอส่งมอบช่วงเช้านี้สักนิดนึงครับวันนี้จากเมื่อกี้นะครับ ผมแวะไปซื้อข้าวให้ลูกค้านะครับเผื่อลูกค้าหิวเนาะวันนี้ก็เลยขับรถอ้อมมานิดนึงครับก็มาที่ตลาดน้ำใต้ตลาดดอกไม้ครับเพื่อมาดูมาสั่งช่อดอกไม้ส่งมอบนะครับเดี๋ยววันนี้ จะเข้าไปตลาดเพื่อสั่งดอกไม้กันครับ ครับตอนนี้ก็จะเดี๋ยวจะเข้าโชว์รูมครับแล้วก็เดี๋ยวไป เช็ดรถนิดนึงครับตรวจสอบรถนิดนึงนะครับตรวจตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนส่งมอบลูกค้า เลิกรับรถวันนี้ก็อยู่ประมาณสักเก้าโมงเก้านาทีครับที่ลูกค้านัดไว้นะครับ ขับรถนิดนึง สำหรับลูกค้าฟอร์ด พระรามห้านะครับ ลูกค้าทุกเคสครับกรณีส่งมอบเนี่ยครับทางทางผมน้องเซลล์หรือทีมงานหรือทางโชว์รูมนะครับ ก็จะมีในเรื่องของดอกไม้ช่อสวยๆนะครับหนึ่งช่อใหญ่ๆนะครับไว้ส่งมอบไว้ไว้เป็นสิ่งที่แบบ เซอร์ไพรส์ลูกค้านะครับ ที่ไหนอาจจะไม่มีครับแต่ที่พระรามห้าเรามีครับเรามีทีมงานส่งมอบลูกค้านะครับสร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับลูกค้า นะครับมีลูกค้าหลายๆเคสเลยนะครับที่ ตอบรับมาว่าโอ้มันมันมันดีมากนะครับแล้วก็ไม่ ไม่ไม่ไม่เหมือนแต่ก่อนไม่เหมือนเคยไม่เหมือนเดิมที่เคยซื้อรถหนึ่งครั้งแล้วก็จบไปนะครับ นี่ก็เป็นความอีก เป็นความใส่ใจแล้วก็อีกหนึ่งความภูมิใจที่ทางโชว์รูมนะครับมอบให้กับลูกค้านะครับ ครับเดี๋ยว ถึงโชว์รูมแล้วก็อาจจะต้องเตรียมรถส่งมอบนิดนึงครับเช็ดรถเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักเลยนะครับ เดี๋ยวขอขับรถก่อนครับ เซอร์ไพรส์ลูกค้าลูกค้ามาจากต่างจังหวัดอยู่อุดร เมื่อเช้าน่าจะตื่นเช้าแล้วมั้ยยังไม่ได้ทานข้าวครับเมื่อเช้าเลยเข้าเซเว่น
อ๋อ อัน อันนี้เลยซื้อข้าวไว้ให้ลูกค้า
ใช่ครับ